หลายอย่างที่ไม่ได้รายได้
สวัสดีเอฟ ซีที่นะครับคนที่อยู่ตรง ไปใกล้ขี่รถก็ ขึ้นขึ้นขึ้น
เองก่อนนะ
ไป
แกไม่มี
เดิน สวัสดี เอฟ ซี ที่เราทุกท่านทุกคนนะ
ไปดูกันนะว่าเป็นของใคร
ดูกันนะครับผม
เสามาจอดตรงนี้นะครับ เป็นรถพ่วงสองพ่วงเล็กนะครับผม
สองพ่วงเล็กกันนะครับผม เอฟ ซี นี่นะครับ
มีเสาวัวด้วยนะ
ของลุงพลป้าแตน
ทั้งหมดเลยเหรอคะพี่
เสาไฟฟ้าของลุงพลป้าแตน
เอาขอโทษหาเพิ่นพี่กิมโทรหาเพิ่นดู
ไฟฟ้าของลุงพลป้าแตนนะครับผม เอฟ ซี
นี่นี่นี่
ใช่
ก็ไม่รู้ เดี๋ยวติดตรงไหน
ไม่รู้จะเอาลงไว้ ตรงไหน เสาไฟฟ้าคือของลุงพลของป้าแตนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
โอ้หน้าบ้านพี่เน่งหน้าบ้านพี่เน่งตรงโน้นค่ะ
โอ้
วิ่งเข้าลานเลยค่ะ
โน่นเลย เฮ้ย
ตรง
ของพี่หนึ่ง
ของพี่เน่งแน่เลย
ของพี่นิ่งเป็นต่อ
หน้าค่ะหน้าบ้าน
ต่อไฟต่อไฟ เป็นบ้านอิฐนะครับบ้านตรงนั้นเลยบ่
บ้านอะค่ะบ้าน
ใช่หน้าบ้านหลังนั้น
นะคะ
ครับครับ โอ้เป็นส่วนของพี่เน่งเนาะ
เฉพาะเสาไฟใช่ไหม
ของพี่หนึ่ง
ของพี่หนึ่งเมเด
คะพี่
พี่หนึ่งเหรอเป็นคนสั่ง
นะครับผม
ของพี่เน่งผมก็รู้คือกันครับเพราะในบิน
แต่ว่ามาในนาม
ลุงพลใช่แล้วล่ะนั่นไงรถแก
ชื่อลุงพลใช่ไหมคะ
ผมมาส่งลุงพลป้าแตนแต่วางไว้หน้าบ้านพี่หนึ่ง
จอดอยู่น่ะ
ค่ะจะก็จะเป็นบ้านหลังนั้นเลยค่ะ
เอาไปตรงนู้นนะครับ
พี่เมย์กับพี่เน่งก็อยู่นะ
ไปเรียกพี่เน่งหน่อย
เอาเราหลบรถเขาดีกว่าไหมรถเราขวางทางเขา
โอเคเหยียบแล้วพี่
ไม่นะ
เอาเหรอ เฮ้ยข่าวดี ไม่งั้นผมนี่พลาดไปทีท่านนะ
อุ้ยเสาบ้านพี่เน่งนะคะเสาไฟบ้านพี่เน่งเกือบพลาดแล้ว
ชกชกชก ชกชกติด
เกือบจะกลับไปกินข้าวแล้วนะเมื่อกี้
อ่า
อยู่ด้านหลัง
เข้าที่ร่มเข้าที่ร่มไปบ้านพี่เน่งต่อ
โอ้โห
แต่ทางคนมาส่งบอกว่า
โอ้
เออ
รถคันใหญ่
เสานี่นี่เสาด้านหลังนี่
โอ้โห
โอ้โห
นี่ใน เอฟ ซี ท่านนะ
ติดสะพายเออ
ขึ้นไม่ไหวขึ้นไม่ไหวลงลงลง
ของพี่หนิงไม่ดีกันนะครับ
ของใหญ่มาส่งเอฟ
มีของใหญ่มาส่งกันนะครับ
ซี
เอฟ ซี ใช่ครับ สนุกกันนะครับผมสวัสดีที่อยู่ด้วยกันนะครับ
ถ้ากลับไปแล้วได้หรอ
กลับสิเลยน่ะที่ ขึ้นไปลงคลิป
เน่งมาย่าง ลงศาลาเลย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะวันนี้เราก็จะกลับมืดๆหน่อยเนาะ กลับเวลาไหนก็ได้กลับบ้านเรา
ตอนแรกเราก็ตกใจ มาส่งลุงลุงพลป้าแตน เราก็เลยมาส่งลุงพลป้าแตน ลุงพลป้าแตน ใช่
ว่าอยู่ตรงไหนเป็นของเล็กยังว่า
ใช่ มาส่งลุงพลป้าแตนเราก็ตกใจลุงพลต่อไปไปไหน
ถ้าถ้าจุดสิบเมตรเนี่ยจะเป็นของลุงพล ก็ซื้อมาเผื่อไว้ส่วนห้าอีกก็แปดเมตรเนี่ยของเรา เดี๋ยวให้ช่างเขา ลงตรงไหนดีไหม ตรงนี้ไหม
บอกคนแม่คนเกล่ะ
นี่เดี๋ยวครับผมลงลงตรงนู้น ที่ถ่ายรูปเลย ตรงตรงหน้าต้น ข้างต้นไม้ข้างต้นไม้ข้างได้ครับ
ไอ้เสา
เอาพวกออกใช่ไหมครับเดี๋ยวผมถอยไป
ของลุงพล
สั้นๆนะนะ
สิบต้น
ไม่รู้
อันนั้นเสารั้ว อันนั้นเสารั้วคาร์บอย
ไปอีกที่
ผมจะไปร้านสี่ครับ
โอ้
อ๋อ
ผมก็เลยติดรถมาผมจะไปออกนี่เลย
ใช่นั่นแหละเสารั้วคาร์บอยแล้วเราทาสี ไปดูไหมล่ะ
อันนั้นมันคล้ายๆเสารั้วเนาะ
ก็ มีเสา ห้าจุดสี่ เมตร สิบ ต้นของลุงพล แล้วก็ แปด เมตรนี่ของผม ก็มันจะได้สูงๆหน่อย ส่วนของลุงก็จะน่าจะติดมาที่ศาลา ส่วนด้านหน้าอันนั้นน่าจะเป็นเสารั้วคาร์บอย
พี่เน่งคะขออนุญาตนะพี่เน่งพี่เน่งจะดึงสายไฟมาจากตรงไหนคะ
สายไฟนี่ ยังไม่ได้คุยกับลุงเลย
แต่สั่งเสาไว้ก่อน
เดี๋ยวสั่งเสาไว้ก่อน คร่าวๆคือน่าจะเดินจากตรงช่วงศาลาตรงนั้นน่ะ พาดพาดมาศาลาตรงนี้ แล้วก็ ไปข้างหลังคิดว่า
อ๋ออันนี้คือวางแผนไว้คิดไว้
น่าจะน่าจะ ครับ
คร่าวๆเอามาตามคำสั่งเนาะ
มันมีหลายทางอ่ะตอนเนี้ย ก็บอก ก็ถามลุงอยู่แล้วก็เพราะว่ายังไงลุงต้องโยงสายไฟมาที่ศาลา
ค่ะ
ครับ ก็เลยไม่รู้ว่า สะดวกลุงเนี่ยคือทางไหนกันแน่แกบอกว่าเดี๋ยว วัน หลังเสร็จค่อยมาคุยกัน สั่งมาก่อน
โอเคขอบคุณค่ะพี่เน่ง
อ๋อนี่เสาเสารั้วลวดหนาม
เดี๋ยวระวังข้างหลังครับผมจะถอยรถ
ครับ เสารั้วลวดหนามเหมือนนี้ด้วย
จะยก
จิม
อ๋อเพิ่น จะถอยนะครับผมออกไปลงตรงต้นไม้นะครับ
จะถอยนะคะถอยลงไป ตรงโน้นนะคะต้นไม้ต้นโน้นนะคะ
อันนี้ถ้าเราจะตัด
อันนี้ยังไม่ถือว่าข่าวดียังจะมีข่าวเซอร์ไพรส์กว่านี้อีกนะครับ
ถ้าไม่ไม่อยากรอแม่แล้วก็
ยังมีข่าวดีกว่านี้อีกเพราะว่าพี่
แค่แถวนี้ก็ได้
ใช่พี่เน่ง
เน่งสั่งของมาช่วงบ่ายบ่ายสาม
ใช่บ่ายสาม
บ่ายสามจะมีของใหญ่มาส่ง
อันนี้เขามาส่งร้านร้านนี้
อันนี้คือตอนแรกผมนึกว่าเรื่องนี้ที่เขาอุบเอาไว้แต่ไม่ใช่
คิดว่านี้คือเซอร์ไพรส์นั้นใช่ไหม
ใช่นึกว่าเป็นสะพายแต่ไม่ใช่
แต่ไม่ใช่
และที่สำคัญรถปูนที่มาส่งของสองรอบก็ยังไม่ใช่อีก
ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน
เออ เพราะฉะนั้นเรารอลุ้นกันอีกทีนึง
สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ
เสารั้วลวดหนามก็ เสารั้วลวดหนามนี่ประมาณเมตร
ต้องเผื่อลง
ลงดินประมาณห้าสิบเซนเหลือไม่ประมาณเมตรกว่า
พี่หนึ่งมาเอา เครื่องแชมพูมาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเครื่อง
เดี๋ยวหนูเอาไปลง พี่หนึ่ง เอาไปลงหนู
ก่อน จะ
พี่เอง
ลงไปดำแล้ว
เอา สามต้นยาวดิของ
ไม่ใช่ของนู้นหาต้น
ผมไม่ไหนนะ
ยึดยึดต้นนี้ของลุง
เจ็ดต้นคือของลุงนะครับผม เอฟ ซี ใช่ไหมนะครับ
สรุปว่ามีกี่ต้น
พี่หนึ่งมา
อันนั้นก็ใช่เหรอ
ไปซ้าย
อันนู้นอ่ะ
ไปซ้ายไปซ้าย
ไม่ใช่ไม่ใช่เขารู้อันนั้นแหละ
เสารั้ว
โอ้จะ เทมายกลง ก็จะเอาเอาลงไว้ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
ใหญ่เหลือเกิน
ใหญ่ใหญ่
อ่ะแกะเอาลูกก่อน แกะลูกก่อน
ลุงจะไป หรือหรือว่าจะเดินไป หน้า เบอร์ ว่า
เดิน
ต้นตาม
เอาไม้
น่าจะ ต่อจากต้น ไม้เออ